คือกระบวนการการล้างแค้น แบงก์ชาติ พร้อมๆกับกรณีการพยายามการที่จะแต่งตั้ง ประธานกรรมการหลังจากนั้นก็คือกรรมการ โดยท่านรัฐมนตรีในธนาคารนครหลวงไม่ประสบความสำเร็จแล้ว ก็เริ่มมีข่าว เกี่ยวกับสถาบันการเงินอีกสถาบันหนึ่ง ที่ทางกองทุนฟื้นฟูเป็นผู้ถือหุ้น เพื่อนสมาชิก ในสภาแห่งนี้ รู้จักสถาบันการเงินนี้ดีครับเพราะผมเป็น ผู้ที่ เพิ่งเคยถามกระทู้สดต่อท่านนายกรัฐมนตรี ต่อคำพูดของท่านนายกรัฐมนตรีเกี่ยวกับธนาคารแห่งนี้ว่าเจ๊งแล้วและได้รับการปฏิเสธจากท่านนายก ในสภาแห่งนี้ว่าท่านไม่ได้พูด ก็เริ่มมีข่าวครับท่านประธานว่าการเพิ่มทุนโดยกองทุนฟื้นฟูในธนาคารแห่งนี้เนี่ย เป็นการทำงานที่บกพร่องของกองทุนฟื้นฟู อย่างไรหรือไม่ในอดีตและ ท่านรัฐมนตรีก็ได้จัดตั้งคณะกรรมการสอบสวนขึ้นมา เพื่อศึกษารายละเอียดที่เกี่ยวข้องกับเรื่องนี้ การจัดตั้งคณะกรรมการชุดนี้ท่านรัฐมนตรีครับผมเห็นด้วยครับ ความจริงต้องปรากฏ ว่าการเพิ่มทุน ไม่ใช่เพียงครั้งเดียวนะครับ1 ครั้ง2 ครั้ง3 ครั้ง ของธนาคาร แห่งนี้คือแบงก์ไทยนั้น มีเงื่อนงำอย่างไรหรือไม่ และผมสนับสนุนการที่ท่านรัฐมนตรีจัดตั้งกรรมการชุดนี้ แต่ประเด็นปัญหาครับท่านประธาน ก็คือกองทุนฟื้นฟูเนี่ยอยู่ในช่วงที่กำลังดำเนินการการขายหุ้นทั้งหมดที่กองทุนฟื้นฟูถืออยู่ ในสถาบันการเงินแห่งนี้ให้กับนักลงทุนที่เป็น บริษัทเอกชนมืออาชีพเข้ามา รับภาระในแง่ของความรับผิดชอบการบริหารจัดการต่อไป แน่นอนที่สุดครับยุคนี้สมัยนี้ ใครที่จะมีเงิน มีประสิทธิภาพมีความรู้มีศักยภาพในการที่จะเข้ามารับภาระต่อธนาคาร แห่งหนึ่งของเรา ก็มีโอกาสที่จะต้องเป็นธนาคารจากต่างประเทศ แต่ก่อนหน้านี้ก็มีธนาคารสถาบันการเงินในประเทศที่แสดงความสนใจด้วย ประเด็นอยู่ตรงนี้ครับท่านประธาน ในการที่จะขายหุ้น ในสัดส่วนที่เกิน 25% ของธนาคารพาณิชย์แห่งใดก็แล้วแต่ จะต้องได้รับ การเห็นชอบ จากรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลัง ทางกองทุนฟื้นฟู ได้ข้อสรุปแล้วครับ ว่า ใครจะมาซื้อ และได้ข้อสรุปในราคาที่สูงกว่า ราคา ทุนของกองทุนฟื้นฟูต่างหากพูดง่ายๆกองทุนฟื้นฟูขายหุ้นแบงก์ไทยครั้งนี้เนี่ยกองทุนฟื้นฟูได้กำไร แต่ท่านรัฐมนตรีให้สัมภาษณ์ต่อสื่อมวลชนเมื่อ2 วันที่แล้ว ว่าถ้าขออนุมัติมาตอนนี้ก็จะไม่อนุมัติ จะรอดูผลการตรวจสอบของคณะกรรมการที่ท่านตั้งขึ้นมา ที่พิจารณาเรื่องของการเพิ่มทุนในอดีตของแบงก์ไทย ว่ามีข้อบกพร่องอย่างไรหรือไม่ มันคนละเรื่องกันครับท่านประธาน การตรวจสอบก็ตรวจไป พบความผิดก็ยังดำเนินการได้ไม่เกี่ยวกับการขายหุ้น ในครั้งนี้ ผมต้องขอเรียนท่านประธานนะครับว่าในอดีตตั้งแต่วิกฤตเศรษฐกิจปี 2540 เนี่ย ได้มีกรณีที่กองทุนฟื้นฟูได้ขอ อนุมัติในลักษณะนี้กับทางกระทรวงการคลังไป4 ครั้ง ทุกครั้ง ได้รับการอนุมัติโดยดี ก็จะมี กรณีที่ธนาคาร DBS ของสิงคโปร์ มาซื้อหุ้นใหญ่ในธนาคารไทยทนุ ABN AMRO ของฮอลแลนด์ มาซื้อหุ้นใหญ่ในธนาคารเอเชีย UOB ของสิงคโปร์มาซื้อหุ้นใหญ่ในธนาคารแหลมทอง และ Standard Chartered Bank ที่มาซื้อหุ้นใหญ่ในธนาคารนครธน ในทุกกรณีครับท่านประธาน กระทรวงการคลัง ให้คำอนุมัติและในทุกกรณีเป็นกรณีที่ทุนจากต่างชาตินั้นเข้ามาฟื้นฟูสถาบันการเงินที่อ่อนแอที่มีปัญหาทางด้านทุน และในบางกรณี เป็นกรณีที่ทางกองทุนฟื้นฟูต้องเข้าไปอุ้มชู กองทุนฟื้นฟูอุ้มชูก็เสมือนกับเราใช้ ภาษีของพี่น้องประชาชน ในการเข้าไปแบกรับภาระเพราะฉะนั้นการที่กองทุนฟื้นฟูสามารถจะขายหุ้น ให้กับภาคเอกชนรับภาระไปดูแลแทน ประชาชนผู้เสียภาษีเป็นสิ่งที่ดีและในทุกกรณี4กรณีในอดีตก็เป็นการเสริมความเข้มแข็งให้กับสถาบันการเงินเหล่านั้น เพราะฉะนั้นท่านรัฐมนตรีต้องให้คำตอบครับว่า ท่านมีวาระซ่อนเร้นอะไร ในการที่จะส่งสัญญาณ ว่าท่านจะไม่อนุมัติการขายหุ้นในกรณีนี้ มีความเกี่ยวโยงอย่างไร กับประเด็นอุปสรรคที่ท่านพบ ในกระบวนการการพยายามที่จะผลักดันคนของท่าน เข้าไปมีตำแหน่งที่สำคัญในสถาบันการเงินอีกสถาบันหนึ่งของกองทุนฟื้นฟู ทั้งหมดนี้นะครับท่านประธาน ก็คือเหตุผล ที่ทำไมผมและเพื่อนสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรจากพรรคประชาธิปัตย์ มีความจำเป็นต้องลงญัตติ ไม่ ไว้วางใจ ท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลัง ท่านรัฐมนตรี6ท่านท่านนายกรัฐมนตรี ในส่วนตัวของผมเอง ในฐานะที่ผมมีหน้าที่โดยเฉพาะในการ ดูแลเรื่องที่เกี่ยวข้องกับเศรษฐกิจ ผมมีความรู้สึกอึดอัดใจ กับแนววิธีการแก้ปัญหาของพี่น้องประชาชนของท่านรัฐมนตรีที่รับผิดชอบมาโดยตลอด ผมพยายามทำงาน ในลักษณะที่มีความสร้างสรรค์เสนอแนะวิธีการที่คิดว่าน่าจะเป็นประโยชน์ ต่อการบริหารจัดการของท่านรัฐมนตรี ในทุกกรณี ท่านแสดงท่าทีว่าให้เกียรติรับฟังข้อเสนอของพวกกระผมแต่สุดท้าย ก็ปฏิเสธที่จะทำในสิ่งที่ พี่น้องประชาชนโดยเฉพาะพี่น้องประชาชนที่กำลังเดือดร้อน กับภาวะของแพง ท่านก็ปฏิเสธที่จะให้ความช่วยเหลือ เรื่องของการกำหนดนโยบายที่ผิดพลาดไม่เหมาะสม ต่อเงื่อนไขทางเศรษฐกิจที่เปลี่ยนไปเป็นเงื่อนไขเพียงพอครับท่านประธาน ที่จะทำให้พวกเราไม่ไว้วางใจท่านรัฐมนตรี แต่เมื่อผสมลงกับ การกระทำของท่านรัฐมนตรี ที่ปกป้องอุ้มชู ท่านผู้เคยมีพระคุณกับท่าน หรือผู้ที่ใกล้ชิดกับท่าน นั่นยิ่งเป็นสาเหตุ ที่เราไม่สามารถไว้วางใจได้ว่าท่านสามารถที่จะใส่หมวกทั้ง3ใบของท่าน และดำรงตำแหน่งรัฐมนตรีคลัง ในรูปลักษณะที่ประชาชนต้องการ ระยะหลังนี้ท่านมักจะหันไป กล่าวโทษม็อบพันธมิตร ว่าเป็นต้นเหตุ ปัญหาที่หุ้นตก ต้นเหตุปัญหาของเศรษฐกิจที่พี่น้องประชาชนต้องรับภาระในวันนี้ แต่ก็คือท่านนั่นแหละครับในฐานะ เลขาธิการพรรคพลังประชาชน